ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ บายช่างมิ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Acebeam Acebeam เค หกห้า นะครับ ตัว หกพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้ นะ เอ่อ ตัวเนี้ยพอ หลอดมันเสียนะครับ หลอดเดิมของมันเป็นหลอด XHP เจ็ดสิบจุดสอง นะครับ แต่หลอดมันเสียนะครับ ชิปมันขาดไปสองหลอด มันขาดไปสองชิปนะครับ หน้าหลอดเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ชิปเห็นไหม มองดีๆเนี่ยมันจะไม่เห็นเป็นสี่ชิปนะครับ พอดับไปสองชิปแล้วเนี่ย driver มันไม่ทำงานนะครับ driver ทำงานไม่ครบ มันก็เลยสั่งงานไม่ได้นะ อันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนหลอดให้ใหม่ แล้วก็ทำดีโดม ดีโดมหลอดใหม่นะครับ เป็นโดยวิธีการปาด ปาดหลอดนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมทรงลูกเต๋านะครับ อันนี้ก็ปาดไม่ค่อยสวยหน่อย เนื่องจากมือสั่นนะครับ เพราะว่า วันนี้ทำงานเหนื่อยทั้งวันเลยนะครับ ก็เลย รีบๆจะส่งงานให้ก่อนปีใหม่นะครับ ก็เลย พยายามทำให้ไฟฉายทำไฟฉายให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ ทำให้สวยยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีรีบจริงๆนะ ก็เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับ อันนี้ก็ Acebeam นะครับ อันนี้เป็นโหมดหนึ่ง นะ นี่ครับ เปลี่ยนโหมดกดค้าง ดับเบิลคลิกเทอร์โบ นะครับ สามครั้ง triple click triple click ก็เป็นโหมดกระพริบนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงกันครับ หน้าบ้านที่เดิมเลยนะครับ นี่ นะครับ ไฟเสาไฟฟ้า เต็มไปหมดเลย เข้าเทอร์โบเลยทีเดียว นะครับ หกพันห้าร้อย ลูเมน นะ ยังโชคดีว่าไม่ต้องเปลี่ยน driver ใหม่นะครับ ไม่ต้องรออีกเป็นเดือน ไม่ต้องรออะไรด้วย ไฟฉายก็มาใช้งานได้แล้วครับ พุ่งมากกว่าเดิมด้วย เพราะว่าทำดีโดมใหม่ ดีโดมหลอดนะครับ โอเค กลับมาแรงได้เหมือนเดิมแล้วฮะ ก็จะทรงแสงของมันก็ประมาณ พุ่งๆกว้างๆนะครับ พุ่งด้วยกว้างด้วยนะ ลำใหญ่ๆโตๆ อยากเห็นลำแสงเข้มๆนะครับ หาที่มืดๆเล่นนะ อันนี้หน้าบ้านผมมันไม่มืด เสาไฟฟ้ารอบลายล้อมเลยครับ เป็นแถมเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วย สว่างโคตรๆ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูง บายช่างมิ้นนะครับ หรือทักมาที่เฟซส่วนตัวก็ได้นะครับ อยากซ่อมอยากโม ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ